Hey kid, don't ever let them get inside your head.
อ้าว ทุกคน ทริปนี้ดำน้ำกันที่แสมสารไป
You can get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath.
ดำน้ำ ดำน้ำ อ่าอันนี้มันเป็นทางสะพาน
My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life.
ทุกคนผมอยากจะบอกว่าการดำน้ำเนี่ยนะ ความเข้มแข็งของสภาพร่างกายเนี่ยเป็นรองสภาพจิตใจนี่แหละ มันต้องกล้าไว้ก่อน เพราะการดำน้ำเนี่ยจะต้องดำน้ำลึกลงไป ทนแรงกดดันของใต้น้ำซึ่งฝืนธรรมชาติมากสภาพร่างกายจะต่อต้านโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเรานั้นทนความกดดันของสภาพใต้น้ำและร่างกายและจิตใจเราทำได้ ธรรมชาติก็จะมอบสิ่งสวยงามกลับคืนมาให้กับเรา ลองเปิดใจและเปิดโลกใต้น้ำแล้วคุณจะหลงรักโลกใต้น้ำเหมือนกับผมเช่นกัน
Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me
มันมาแล้ว
เบาพี่เบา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 
บอสบอสลุกขึ้นถ่าย
พูดปื้มมาซัด
<laughs> พ่นน้ำพ่นน้ำใส่ด้วย
มีใหญ่กว่านี้เหรอ
เหรอ โอ้โห สดๆกันเลยครับ <laughs> นี่ พี่ก็บอกว่าคนไม่เคยตกแต่ส่วนมากจะตกได้ ผมเคยได้ยินคนที่เขามีความสุขจริงๆ บอกผมว่าสุขมักมาก่อน สุขมักมีค่ามากกว่าสบาย เพราะว่าความสบายเราหาซื้อได้ แต่ความสุขเราไม่อาจหาซื้อได้ สุขถึงมาก่อนสบาย ซึ่งมันจริงสำหรับผม ผมมีความสุข ที่ได้อยู่กับครอบครัว ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีค่า และมีความสุขกับมัน โลกใบนี้มักมีสิ่งมหัศจรรย์และสวยงามให้คุณค้นพบอยู่เสมอ สุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่สุขของเราคือการเดินทาง
때로 노래하고 서로 미운 적도 있지만 시간은 또 우릴 기다려주고.